ตอนแรกกูว่ามัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่หรอก เฮ้ย ยัง ดูรถกูดิ เอากระจกรถกูหาย เอา เอาเลย เอาซาละ กระจกรถกูหายแต่ไกลไม่ได้แทน ก็ไม่กระจกรถกู
จริงเหรอใครขโมย เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย
มีกระดาษบ้าง
อ่า
ต้องมีคนแอบมา
อยู่หน้ารถ ก็ได้เหรอวะ ก็ได้เหรอวะ คนเหี้ย
เรื่องวะ เสื้อ เสื้ออะไร เสื้ออะไรวะ กระจกอยู่แล้ว แล้วมันก็ลงทุนเอาเนยเกียร์ดีมากเลยนะ ไปที่มันใส่อ่ะ
ชื่อหาไป
กูไม่รู้จักเลยมันเนยเกียร์ได้ เฮ้ยตีมา เก็บไปเก็บไป จังเลยถอดล้ออยู่บนห้องดี
เป็นไรเซเว่น
โอ้
อะไร
มันแบบมันต้องลงทุนขนาดไหน
เดี๋ยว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 ใครเอามาแกล้งมันคืออะไรมันคืออะไร
ขนาดไหนเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่งเห็น
มันคืออะไร
อีทูนเนี่ยอีทูน
มันคืออะไร
กระจกรถเลย
เฮ้ยมันเหมือนยังวะ โคตรเหมือนอ่ะ
เหมือนเขียนเลยกระจกอยู่หน้ารถด้วย
โคตรเหี้ยเลย
ที่ไหนเขียนเลย ล้อรถอยู่บนห้องดิ แบบโคตรเท่อะ
โคตรเหมือนอ่ะ
เต้นหมดเดียวไม่ใช่ไอ้เสน่ห์ เป็นกระจกเลย
อ่านทำอะไรวะ
เออตื่นมากูต้องไม่เชื่อเลยแบบนี้
ข้างในอะรอรถอยู่ชั้น5นะ ชั้น5ขึ้นได้